เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านแล้วต้องสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Ninja Ultimate M กันอีกแล้วนะครับผมเกมนารูโตะมือถือมีภาษาไทยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปในระบบ Android แล้วก็ผ่าน Emulator LD Player Nox Player BlueStacks เล่นได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะฮะและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเติมเงินนะครับผมช่วงนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นเติมเงินเติม 1,000 บาทได้ 500,000 coin รับเพิ่มอีก 200,000 coin เป็น 700,000 coin นะคุณดูนะเพราะว่าทุกครั้งที่เราเติมครบ 500,000 coin เนี่ยเราจะได้รับอีก 200,000 coin ทันทีนะคุณดูรวมเป็นทั้งหมด 700,000 coin เลยนะครับผมหรือใครจะสะสมนะครับผมนะแต้มเติมเงินไปเรื่อยๆนู่นนั่นนี่เนี่ยก็น่าจะได้เหมือนกันนะนี่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากเติมยอดเดียวเลยก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ย1 บาทเท่ากับ500 coin นะคุณดูนะคูณ500นั่นเองนะครับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะฮะกลุ่มชื่อเดียวกันกับเกมเลย Ninja Ultimate M นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมเผื่อมีกิจกรรมกดไลค์กดแชร์อะไรต่างๆนานาเติมเงินไม่เข้าสมัครไม่ได้นู่นนั่นนี่นะครับผมนะไปถามแอดมินได้เลยนะฮะแอดมินอยู่ในกลุ่มนะคนดูมาเดี๋ยวเรามาทำโบรูโตะกันดีกว่านะครับผมสัญญากับคนดูไว้นะฮะว่าจะมาทำโบรูโตะต่อเลยเดี๋ยววันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวปั้นให้มันขึ้นสักประมาณ10 ดาวเลยนะฮะถ้าขึ้นทางด้านของ11 ดาวได้ก็จะทำอยู่อ่ะเดี๋ยวเอา มาดาระออกก่อนไม่ได้ใช้แล้วมาดาระเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเอาโบรูโตะลงมาแทนจริงๆไอ้โบรูโตะร่างเด็กนี่ก็เก่งนะคนดูที่มันเป็นหยินหยางเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เก่งนะ แต่คนดูอยากดูร่างนี้อะดิเราทำร่างเด็กดีกว่าไหมคนดูเพราะว่าร่างโตคนทำเยอะแล้วนะ เอาไงดี HP 21โจมตี15อันนี้อ่ะ เว้ยอันนี้ไม่เห็นมีวะเนี่ย เว้ยอันนี้ดีกว่าว่ะคนดูดูดิ เนี่ย เอาไอตัวนี้ลงทีมมันไม่จับเซตว่ะ เอาอันนี้ก็แล้วกันเอาอันนี้ก็แล้วกันมาได้เลือดแล้วก็ได้โบนัสโจมตีด้วย เดี๋ยวใส่ของดูดลงดูดเลือดให้มันก็ น่าจะเก่งอยู่ มาดาระนี่ผมอยากปั้นมากนะไอตัวเนี้ย แต่ skill มันแบบ ยังดูไม่รู้ว่าอะไรยังไงบ้างนะผม เนี่ยมันมีติดสถานะด้วยอะ unit ที่พกพา อ๋อคนดู มาดาระตัวเนี้ยเวลามันตีอะฝั่งตรงข้ามมันจะ เด้งเลือดไม่ได้ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยกันละกัน ปั้นโบรูโตะก่อน ไหนๆวันนี้เราก็ตั้งใจมาปั้นมันละ ถ้าเกิดเราเจอพวกคางูยะพวกอะไรเดี๋ยวเราค่อย ปั้นมาดาระก็แล้วกันนะ มีอยู่แล้ว1ตัว อ่ะปั้นโบรูโตะก่อน จริงๆโบรูโตะร่างนี้เก่งมากเลยนะคุณดู ร่างอีโก้เนี่ยร่างเด็กเนี่ย พอบอกว่าเนี่ย6ตัว อ่ะเอามาก่อน6ตัวนะคนดูเผื่อมัน พอไม่พอยังไงเดี๋ยวก็ค่อยมา เลือกเพิ่ม6ดาว7ดาว1ตัว6ดาว1ตัว อ่ะอุ้ย โอโนกิไม่น่าได้ใช้นะแต่ก็ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน เผื่ออนาคตไม่มีอะไรแน่นอน โอเคฮะ9ดาวแล้วครับผมต่อไป10ดาว ใช้9ดาว1ตัว7ดาว1ตัว โบรูโตะ3ตัว โบรูโตะ3ตัว โกรธแค้นขั้นสูง ป้าเม โอ้ โทบิมีเยอะ โทบิธาตุไฟนะครับผม เดี๋ยวปั้นโทบิก็แล้วกันง่ายดี6ดาว เดี๋ยวธาตุลมก่อน ทำไว้หลายๆตัวนะฮะ ไอตัวนี้ก็ปั้น9ดาวได้เลยนะเนี่ย ธาตุลมเนี่ย โอ้โหพอดีเลยว่ะคนดู อ่ะ เดี๋ยวค่อยปั้นโทบิก็แล้วกันปั้นตัวนี้ไปก่อนตัวนี้ปั้นง่ายขึ้นง่ายนะฮะ แล้วก็ธาตุดิน โอเค อ๋อ7ดาวแล้วนี่ว่ะ7ดาวแล้ว7ดาวแล้ว อ่ะ9ดาว7ดาว โอเค10ดาวแล้วคนดู ต่อไปใช้9ดาว2ตัว ไอตัวนี้ใส่ดูดเลือดเก่ง โบรูโตะเนี่ย เพราะว่าภาคก่อนหน้าที่ผมเล่นมาประมาณ2เดือน2เดือนที่แล้วหรือ3เดือนที่แล้ววะน่าจะ2เดือนเนาะ น่าจะประมาณ2เดือนกว่าๆ2เดือนเกือบ3เดือนที่แล้วอะ โบรูโตะตัวนั้นอะโอ้โหอย่างโหดท่านผู้ชม แต่มันตีเป้าเดียวนะแต่มันเด้งเลือดโหด อันนี้มันตี2เป้าด้วยไง น่าจะโหดเอาเรื่องอยู่ แต่ไม่รู้จะตีตัวใหม่เข้าหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่ในทีมผมมาตัวใหม่ทั้งนั้นเลย ชำระล้างไล่พูด บ้าคลั่ง โอ้โหไอตัวนี้ก็ยังไม่ได้อัพเลเวลเลยว่ะ ก็ว่าอยู่รอบที่แล้วทำไมแม่งตีไม่แรง เอ้ยลืมอัพเลเวลอัพแต่ดาวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบนี้ลองพร้อมกันไปเลย โอเค แล้วรอบที่แล้วเรา ลืมอัพเลเวลแล้วทำไมมันยืนนานวะหรือว่า เราเปลี่ยนของให้มันใหม่วะคนดูมันก็เลยยืนนาน
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
มันอาจจะเป็นเพราะการอัพดาวก็ได้เนาะ อ่ะลองดู อันนี้ไทจุสึมีโอกาสโจมตีอีกครั้ง อ่ะใส่ไป อีกอันหนึ่ง11ดาวต้องใส่เลือดนะครับผม อีกอันหนึ่งต้องใส่เป็นเลือดนะเท่านั้นเลยนะ4ตัว อ่ะเอาธาตุไฟก่อน โทบิโทบิ ไปไหนแล้วล่ะ เอ้าอย่าบอกนะว่าเราเอาไปเป็นอะไรแล้วอะโทบิ น่าจะเอาไปเป็นอะไรแล้วคนดู อ่ะ ซึนาเดะไปก่อน 6ดาวกับ7ดาว ป้าซึนาเดะพออยู่ อ่ะ6ดาวไปก่อน ซึนาเดะซึนาเดะไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นี่ อ่ะ9ดาวแล้ว1ตัวขาดอีก1ตัว ซึนาเดะ ป้าเมย์พอเปล่าวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองป้าเมย์ก่อน6ดาว8ดาวไอตัวนี้ก็ไม่เคยได้ตัวมาสักทีนะเนี่ยได้มาตัวเดียว ป้าเมย์ไปไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่ อย่าขาดนะลูกขอร้อง ขาดตัวเดียว กูว่าแล้วไง ต้องได้ไปหาเพิ่มอีกอะ
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอ้สัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
และประเด็นคือแม่งขาดตัวเดียวด้วยนะ
ひらめかれい。
相手が
君はどんな声で
僕の
準備。
行くわ。
私もあなた。
この覚悟なさい。
โอ้โหเดอิดาระ นึกว่าเป็นตัว SS ถ้าเป็นตัว SS ขาดอีก2ตัวเองนะ
実践この拳で。
かっこよさは夢。
案外し
私もあなた。あんたこの拳であんたをぶっ飛ばす。あんたを
相手が悪かったな。禁じて。
私あんたをあんたを動か
偽りの。
おお、
さて。
もらった。
น่าจะได้แล้วแหละมั้ง อ่ะลองดู
はい。
かっこよさは弓。
復讐。
おお、力あふれるす。あんたを。
ป้าเมป้าเม ไม่ได้ว่ะดูดิ มันขาดตัวเดียวเองนะเนี่ย ทำตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวถ้ามันได้เดี๋ยวค่อยทำฮะตัวนั้น อ่ะแล้วก็ทำ7ดาวใหม่ครับผม ตัวแรง A อ่ะมันทำง่ายดาวอ่ะตัวแรง S เนี่ยกว่ามันจะออกดูดิ โบรูโตะอีก3ตัวโอเค โบรูโตะได้มาแล้ว1ตัวนะฮะ ขาด3โอเคครับผมมาอีก3ตัว เรียบร้อย11ดาวแล้วคนดู ใส่ชิปใส่รูนก่อน แน่ดูดเลือด ของมันต้องมี ต่อไป12ดาวใช้5ตัวโอ้โหมันต้องใช้ตัว10ดาวด้วยนี่หว่า เดี๋ยวให้ปั้นแล้วกันนะฮะ อาจารย์ไก่ ดูดิ โอเคกลับขึ้นมา top 10แล้วครับผม ก้าวเข้าสู่อันดับ8ไหนลองดิ อ่ะเวรกรรม อ๋อนี่ใส่ไปละใส่ไปละ ติดสตันว่ะ ผมต้องเอาไว้ข้างหลังอ่ะคนดู ไปนี่ไงตีดูดเลือดแป้งไปหนึ่งที แต่มันดูดเลือดไม่แรงเนาะคนดูเนาะ มันดูดเลือดแบบไม่เต็มหลอดเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะก็ไม่ได้โกงเกินไปอ่ะ ถ้าดูดเลือดเต็มหลอด เหมือนเซิร์ฟก่อนหน้าที่เราเคยเล่นกันมาก่อนอ่ะ อันนั้นอ่ะจะโกงมากแต่โบรูโตะเซิร์ฟเนี้ย ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะคนดู นะ แป้งไปหนึ่งทีโอ้แต่ก็โหดอยู่ แต่ใส่ดูดเลือดก็ยังโหดอยู่เพราะว่าดูดเลือดมันยังเป็นเลเวล1ไง ถ้าเราใส่ดูดเลือดเป็นเลเวล3อาจจะดีกว่านี้ อาจจะเก่งขึ้นกว่านี้ แป้ง โอ้โหโคนัน แป้ง ดูมันเคเดี๋ยวเขาดูโอ้โหโคตรแรง โอ้โหโคนันเซิร์ฟนี้มันโหดจังวะคนดู โอเค มาลิมาลิไหนลองกับคุณมาลิสิ เนี่ยเห็นไหมเวลาเราเจอทางด้านของจิเกนไม่บั๊กนะ แต่ตอนเจออิชิกิอ่ะมันจะบั๊กคนดู เนี่ยเวลาเจอกับจิเกนไม่เป็นไรนะสู้ได้ปกติ สู้ได้ปกติไม่บั๊กไม่ค้างไม่อะไรเลย แต่เวลาเจออิชิกิอ่ะจะเป็น แป้ง โอ้โห ออกอันติเบิ้ลครับผมอย่างตึง อาจารย์ไกลด่าน8หมาละจ้าปับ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 ปากไปหนึ่งที อุ้ย2.5 ล้าน อุ้ยของเรา2.9 ล้านสบาย คุณก๊อตจิ เอ้ยเดี๋ยวผมลองกดแบบรัวๆดูดิผมจะสู้คนอื่นเขาแบบ ชิวๆหรือเปล่าวะ อุ้ยมันก็สู้ได้หมดนะอุ้ยอันนี้3 ล้าน ลองตีดิ3.4 ล้านคุณซอรี่ เฮ้ยเขาไม่ได้ใช้ตัวระดับไอ้นี่หรอ โอโนกิ ไอตัวนี้มันตัวอะไรเรานี่หว่าเนี่ย แต่เลเวลเขาเยอะนะเลเวล280เลยนะ โอ้โห หิวโคตรแรงเลยคนดู ชิบหายแล้วไงอาจารย์ไกลจะตาย โอ้โหสู้ไม่ได้คนดู งานหยาบแล้วไง อาจารย์ไกลตายครับผม ไอตัวนั้นน่ะไอตัวข้างหลังอ่ะอินดาเลเวล310อ่ะโคตรแรง แต่ก็สูสีอยู่นะ สูสีอยู่แต่สู้ไม่ได้ โอ้โห สู้ไม่ได้ว่ะคุณซอรี่ อ่ะเอาอันดับไปก่อนแล้วกันนะ พี่มาแล้วน้องจะ top 10แล้วจ้า แต่ตั๋วไม่น่าจะพอ พอเปล่าวะเนี่ย โอ้โห คุณลาคูอีก เฮ้ยตีกับคุณล็อกเกอร์สู้ได้อยู่นะ อุ้ย ก็มีแพ้มีชนะอยู่นะครับผมแล้วแต่ดวง อันดับ7แล้วเว้ยคนดู เฮ้ย สู้3,000,001ก็สู้ได้นะ คุณแพรวาดูดิผมตีคุณแพรวาชนะอยู่นะคนดู อุ้ยตีคุณโซล่าแพ้ อ๋อนี่แพ้อยู่ ก็มีแพ้มีชนะอยู่สลับกันอยู่ โอ้ชิบหายละ อันดับ5งานหยาบ ขออันดับ3หน่อยลูกพ่อ อันดับ3เมื่อกี้คะแนนวะเนี่ย โอ้3,013คะแนน โอเค อันดับ3แล้วคนดู โอ้สู้คุณโรเซอร์ก็ไม่ได้นะฮะ ไหนลองตีแบบ test ดูดิทำไมมันสู้ไม่ได้วะเนี่ย โอ้เลเวล310สับโคตรแรงดูดิโบรูโตะ แล้วก็มาดาระซามูไรนะฮะไอตัวนี้ตีติด สถานะแช่แข็งนะ skill มันโกง แป้งไปหนึ่งที เบิ้ลไปฮะ โอเคอาจารย์ไกลสวย เดี๋ยวเราต้องทำเลเวล310สักตัวหนึ่งอ่ะ จะได้ยืนนานๆหน่อย เดี๋ยวผมอาจจะปั้นอินดาก่อนนะ ผมว่าอินดากับอาจารย์ไกลอ่ะต้องปั้น ไม่งั้นอ่ะยืนไม่นานแน่นอน ผมว่าที่ผมแพ้ไอตัวโบรูโตะแน่เลยว่ะดูดิ ดูมันสับดิ โอ้โห ดอกเป็นแสนคนดู โคตรแรง เรียบร้อยสู้ไม่ได้ <gasps> ชีวิต เดี๋ยวฉันจะมาแก้แค้น ฝากไว้ก่อน
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอสัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม